ตื่นมาคุย
เราได้มีโอกาสพูดทุกวันและหลายคนได้มีโอกาสไปลองใช้แล้วเช้าวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเรายังจะแจกอีกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่
อ่า
ให้โทรไปที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะฮะสิบคู่สายด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สิบสายแรกเท่านั้นรับไปเลยท่านละหนึ่งรางวัล
ค่ะ
ทำไมคนถึงพูดถึงในขณะนี้นะฮะเป็นนวัตกรรมสเต็มเซลล์อม
คือ แบบแบบกินแบบทาน
อมใต้ลิ้น
นี่เอาลิ้นขึ้นแล้วเทไว้ใต้ลิ้น
อ่า
ฮะ
อ่า
อมไว้
กระดกลิ้นปุ๊บเทเลยไม่ต้องไปฉีดอีกต่อไปแล้ว
ครับผม
นะครับล็อกทุกความอ่อนเยาว์นะครับไม่มีริ้วรอยหน้าใสสวยอมชมพูคือไฮไลท์เลยคืออะไรรู้ไหมมันคือความ
ความสดใส
fresh
ครับ
เพราะบางทีพอคนเราเนี่ยทำงานหนักมากเนี่ยนะมันจะนอนก็ดึกตื่น
ค่ะ
อืม
ใช่
มาเช้ามันก็หน้าไม่สดใสมันไม่กระปรี้กระเปร่ามันไม่
อืม
fresh อะดัง
อืม
ฮะ
นั้นอันนี้มันตอบทุกโจทย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ดูวิ้งนะครับหน้าดูเด็กลงเพราะเพราะด้วยนวัตกรรมสเต็มเซลล์แบบทานและอย่างที่สามก็คือนี่เลยนะฮะความ
อืม ค่ะ ใช่
fresh
แล้วก็ทำให้เรากล้าใช้ชีวิตแบบไม่มีขีดจำกัดเลยจ้ะแบบ
นี่
นะครับ
ทำอะไรก็ได้แล้วตื่นมาก็ได้ยังเด็กยังใสยังเด้งอยู่
ต้องแล้วครับผม
อืม
เลยไม่มีริ้วรอย
อ่ะสิบสายแรกเราแจกเลยนะครับแจกฟรีนะ
ค่ะ ท่านละหนึ่งรางวัลค่ะนี่อัน
ไป
ท่านละหนึ่งรางวัลใช่ไหม
นี้ ใช่ท่านละหนึ่งรางวัลสิบสายแรกที่โทรไปนะคะ
เบอร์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 
เบอร์นี่เลยค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ไม่
เชียร์ชน
ชน
ชนพี่จะบอกให้ว่าน้องเรียนเก่งแล้วพูดจามีสติแล้วใต้ลิ้นลูกใต้ลิ้น
ชน
ใต้ลิ้น
สงสารนะ
อ่าเป็นรสชาติ
อร่อย
อืม
เนี่ย
รสชาติมันเป็นแบบไหนบอกสิเพราะว่าเวลาคนถามว่า
ทาน ทานง่ายค่ะ
รสชาติเป็นยังไงเราอธิบายไม่ถูกมันเป็นเบอร์รี่หรือเป็นอะไร
ครับ เป็นเด็กที่แบบว่าจิตใจดี
เป็นเบอร์รี่ค่ะ ทานง่ายอร่อยค่ะ
อ่า
นี่เห็นป่ะ
อืมนี่บอกบอกเป็นพรีเซนเตอร์นะ
สวยเนาะ
ถูกต้องครับผม
เออนะครับ
จริงเหมาะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
อยู่ค่ายพี่ไหมลูกเซ็นกับพี่ไหม
บอกเลย
ใช่กับพี่แจ็คไหม
ต้องพิจารณาเป็นขั้นตอนไป
โอ้ ดูสิต้องพิจารณาอีกโรทั้งเกียรติอ่ะ
ตั้งแต่ชอบผู้ชายสูงแล้ว
อะไรนะ
ตั้งแต่ชอบผู้ชายสูงอะ
เออ
นี่ขนาดน้องก็เป็นคนน่ารักเรียบร้อยขนาดนี้เขายังเลือกเลยนะ
เฮ้ยน้องสะดือน้องหายไปไหนอะ
เฮ้ยยังนี่ชุดคนละอย่างกัน
อ๋อ
เออน้องวอขอบคุณมาก
หาไม่เจอ
ขอบคุณมากนะคะน่ารัก
นะครับหายตื่นเต้นยังหายตื่นเต้นหายตื่นเต้นยัง
ครับ
เออไม่ตื่นเต้นนะน่ารักจังเลยสวย
นะนะ เดี๋ยวเรา พักโฆษณาถ่ายรูปกับวอหน่อยดีกว่า
ดีกว่าครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อ
เออ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย